ว้าวพี่ฝนนี่เราอยู่กันใน Squid Game อีกแล้วเหรอ ใช่แล้วล่ะจอร์จแบบเนี้ยเขามาใหม่ มีเกมแกะน้ำตาลด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเข้าเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ดูข้างหลังสิวุ่นวายน่าดู แถมผู้คุมข้างหลังก็แหม เต็มไปหมดเลยนะ เอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จเราไปเริ่มเล่นเกมกันดีกว่า พี่ฝนพี่ฝน เกมต่อไปกำลังจะเริ่มแล้ว เป็นเกมกระจกด้วย แล้วอย่างนี้พวกเราจะรอดเหรอ ต้องรอดสิจอร์จปะพวกเราไปเล่นเกมกัน เกมกำลังจะเริ่มแล้วทุกคนโอ้โห วุ่นวายกันน่าดูแล้วนี่มีเพื่อนที่เป็นนกยูงแล้วก็นางฟ้าด้วยงั้นเหรอ ดูท่าทางแล้ว มันจะไม่ง่ายเลยนะเนี่ย มีเพื่อนหลายคนกำลังรอการกระโดดอยู่ นั่นไงนับถอยหลังแล้ว เขาให้เวลาเรา3 นาที พี่ฝนงั้นพวกเรารอตรงนี้กันดีกว่า เราจะได้รอดเป็นคนสุดท้าย ความคิดดีเหมือนกันจอร์จนั่นไงดูสิ เพื่อนตกลงไปเต็มไปหมดเลยอะ โอ้โหหล่นลงไปแบบเยอะมาก นั่นกระโดด หล่นอีกแล้ว เอาไงดีละจอร์จ พี่ฝนดูท่าทางแล้ว เราน่าจะให้พวกเขากระโดดไปก่อน และเราก็เป็นคนสุดท้ายอย่างที่บอกนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆไม่ค่อยกระโดดแล้วสิ เอาไงกันดีอะ รออีกสักหน่อยก็แล้วกัน ข้างหน้ามีปีกนางฟ้าอยู่ เฮ้ย มีคนมาใหม่ เอาอย่างนี้ดีกว่าจอร์จพวกเราเริ่มเล่นเกมได้แล้วล่ะ อันไหนต่ออะ อันนี้เปล่าเออใช่มีให้เลือก2 อัน แล้วก็ข้างหน้าต้องกระโดดไป แต่เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีใครกระโดดงั้นเหรอ แล้วถ้าไม่มีใครกระโดดไปแล้วก็ เราก็จะไม่รู้ว่าอันไหนเป็นกระจกนิรภัยอะกระจกกันกระสุนน่ะ ไปแล้ว มีเพื่อนรอเราอยู่ด้วย โอ้โห เป็นนางฟ้ามีปีกสวยมากๆเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ นางฟ้าบอกเราว่า กระจกอันนี้สามารถกระโดดไปได้ งั้นหมายความว่าเราต้องเสี่ยงแล้วล่ะ มาได้จริงๆด้วยอะเวลาตอนนี้ใกล้จะหมดแล้วด้วยสิ แล้วก็ ไม่มีใครกระโดดไปแล้ว เพราะว่าถ้ากระโดดไปแล้วก็มันจะเสี่ยงเกินไป อาจจะตกลงไปตายก็ได้ เอาไงดีล่ะพวกเรา เวลาเหลือนิดเดียว เหลืออีก1 นาที มีคนกำลังกระโดดนั่นไง โอ้โหนางฟ้าสุดยอดมากเลยอะเดี๋ยวเราต้องรีบกระโดดตามไปแล้วล่ะจอร์จฮึบ ฮึบ เย้ในที่สุด เราก็เป็นผู้ชนะในเกมกระจก สุดยอดไปเลย ดีนะมีพวกนายคอยช่วย นางฟ้ากับอะไรเนี่ย หางนกยูง <laughs> น่ารักจริง <laughs> ตอนนี้เราจะต้องรอเล่นเกมต่อไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถข้ามผ่านมาได้ทั้ง 3 คนด้วยกัน และเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนั้น ลุ้นจังเลย นี่พวกเราสามารถรอดมาได้กันใช่ไหมเนี่ย ใช่แล้ว นายก็เห็นอยู่ไม่ใช่เหรอว่าเรารอดกันมา 3 คน เกมกระจกที่แบบค่อนข้างยากเหมือนกัน มาแล้วเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร เฮ้ยทำไม reset ตัวละครอ่ะ โอ้เขาให้เรากลับมาที่ห้องนอนใหม่นะคะ แล้วก็จะเริ่มเล่นเกมในอีก 10 วินาที แน่นอนว่าเกมต่อไปต้องเป็นเกมแกะน้ำตาลแน่เลยอะ ยังดีที่มีเพื่อนนางฟ้าแล้วก็เพื่อนหางนกยูงเข้ามาเล่นด้วย ดูซิว่าด่านนี้เราจะสามารถผ่านไปได้ทั้งหมดหรือเปล่า ขอบใจมากเลยนะ ที่นายคอยช่วยชีวิตฉันในด่านกระจกเมื่อกี้นี้อะไม่เป็นไรหรอก เราเพื่อนกัน เราจะต้องไปด้วยกันสิ เอาแล้ว เริ่มเล่นแล้ว ดูสิ พอเรามายืนข้างหลัง กลายเป็นว่าเราเป็นนางฟ้าไปอีกคนนึงนะเนี่ย เพื่อน หลบหน่อย <laughs> ไปเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เฮ้ยเกมแกะน้ำตาลจริงๆด้วย เราเพื่อนนางฟ้าเราหายไปไหนแล้วล่ะ นี่ไงเจอแล้ว ด่านนี้ เราจะเลือกอะไรดีอ่ะ มีให้เลือกวงกลมสามเหลี่ยม รูปดาว แล้วก็รูปร่ม โอ้โห เหมือนในเกมจริงๆเลยอ่ะ เหมือนเดะเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวพี่ฝนขอเลือกเป็นร่มก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นตัวเอกเนอะเป็นพระเอก <laughs> หมายเลขอะไรเนี่ย โอ้ หมายเลข001 เอาล่ะ เดี๋ยวขอไปดูเพื่อนก่อนสิว่า แต่ละคนเขาเลือกอะไรมา อ๋อ อันนี้เลือกสามเหลี่ยม เพื่อนเราไปไหนแล้วล่ะ เพื่อนเลือกอะไรมาเนี่ย อ๋อ เพื่อนเลือกสามเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคนอื่นต่อดีกว่าว่าเขาเลือกอะไรกันมาบ้าง ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกเป็นสามเหลี่ยมทั้งนั้นเลยอะ เพราะว่าน่าจะแกะง่ายที่สุดนะคะ แต่ว่าพี่ฝนเลือกเป็นรูปล่มมา แล้วมันจะแกะยากเหมือนในเกมหรือเปล่า แบบนี้ต้องลองกันดูสักตั้งแล้วล่ะ เกมจะเริ่มในอีก3วินาที นี่เดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้เพื่อให้รู้ว่าเราเลือกรูปร่มมา ฮึบ อุ้ย เฮ้ย โอ้โห เหมือนจริงมาก เราจะต้องกดหยุดให้ตรงกับสีเหลืองนะคะ เขามีแถบสีให้เรา ฮึบ นี่ ฮึบ โอ้ ลุ้นมากเลยอะถ้าเราไม่ตรงนี่แบบคือแย่แน่นอนเลย มีเสียงปืนดังสนั่น ค่อยๆแบบ ค่อยๆแกะนะ ต้องใช้สมาธิเหมือนกัน อุ้ย มีเสียงปืนแบบรัวๆเต็มสองข้างเลยอะแสดงว่าเพื่อนอาจจะไม่รอดแล้วนะ ต้องคลิกให้โดน โอ้โหโอ้โหรัวๆเลยอะ เอ้ยแสดงว่าโดนไปหลายคนแล้วแน่นอน ฮึบ อุ้ยมันค่อยๆจางหายนะทุกคน ต้องแบบให้โดนแบบ ตรงๆเลยนะ ฮึบพี่ฝนใจเย็นๆหน่อย ถ้าเราคลิกไม่โดนแล้วก็เราอาจจะตายก็ได้นะ ใช่แล้วละจอร์จ โอ้โห เสียงปืน เริ่มถี่ขึ้น ไม่รู้ว่าเพื่อนนางฟ้ากับ เพื่อนหางนกยูงของเรายังรอดอยู่หรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เราจะต้องเอาตัวรอดก่อนแล้ว อุ้ยโอ้ อุ้ยทำไมอะเอ้าทำไมมันไม่จางหายไปอะมันไม่ละลายหรอ เหลืออีก 2-3 ครั้งฮึบ อุ้ยยังไม่หมดอีกอะ ฮึบ หมดแล้ว เย้ โอ้โห เพื่อนหายกันไปเยอะมากเลย มีเพื่อนหางนกยูงของเรายังรอดชีวิตอยู่ แล้วเพื่อนนางฟ้าหายไปไหนแล้วเนี่ย นางฟ้าประจำตัวหายไปแล้ว แสดงว่าเขาไม่รอดแน่นอนเลยค่ะ ยังเหลือเพื่อนอีกประมาณ 3-4 คน อันนี้เป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้อะไรอะเอารูปลม ลมเหมือนกันเลย เอาเร็วเข้าเพื่อน เอาใจช่วยตรงนี้นะ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย แสดงว่าไม่รอดอะ เหลืออยู่3 คน เพื่อนรอดไหมเนี่ย เย้ ไหนที่สุดเราก็เป็นฝ่ายชนะแล้วนะคะในเกมน้ำตาล สุดยอดไปเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวขอกลับเข้าไปเล่นอีกรอบนึง คราวนี้เราจะเลือกเป็นแบบรูปดาวดีกว่า มาแล้วมีเพื่อนหลายคนเลือกมาแบบหลากหลายมาก คราวนี้ขอเป็นรูปดาว ฮึบ นี่ถ้ากดพลาดเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย ฮึบ ค่อยๆแกะ ได้แล้ว พี่ฝนมีสมาธิหน่อย โอ้โห เสียงปืนซ้อนกันมา2 รอบ3 รอบ โอ้โห เอากดผิด เฮ้ยแล้วยังไงโอ้โห โดนยิงซะแล้ว เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปนี้ สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ฝนด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ บายจ้า